สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou จากเรื่องอัคคีพิฆาตสวรรค์
ด้วยเหตุผลบางอย่าง หรืออาจเป็นเพราะมีบางสิ่งเคลื่อนไหวที่ภูเขาลี้ลับ สถานที่หลบซ่อนของเจียงอีจึงค่อนข้างดี ครึ่งเดือนได้ผ่านพ้นไปอย่างรวดเร็ว และเจียงอี้ไม่พบขอบเขตกึ่งเทพที่อยู่ใกล้ๆเขาเลยแม้แต่คนเดียว ครึ่งเดือนต่อมาเจียงอี้พบว่ากลิ่นไอด้านหลังศีรษะของเขาเกือบจะหายไปแล้ว อย่างไรก็ตามเขาก็ยังไม่กล้าประมาทเกินไป เขายังคงอยู่ในราชวังจักรพรรดิและปล่อยสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ออกไปมองรอบๆทุก2 ชั่วโมง ในช่วงนี้เขามีความสุขกับชีวิตมากหญิงสาวทั้งสองปรนนิบัติเจียงอี้ราวกับพวกนางเป็นสาวใช้ของเขา แม้ว่าเจียงอี้จะพยายามโน้มน้าวพวกนางเพียงใด แต่พวกนางก็จะเอาแต่หาทางที่จะทำให้เขาพึงพอใจและทำให้เขารู้สึกสบายใจมากขึ้น เจียงอี้คาดว่าหากเขาต้องการตัวพวกนาง พวกนางก็คงจะยอมเปลื้องผ้าเพื่อทำให้เขาพึงพอใจด้วยซ้ำ แต่แน่นอนว่าเจียงอี้ไม่มีเวลาทำเรื่องเช่นนั้น เขาไม่กล้าลดการป้องกันลงเลยแม้แต่วันเดียว ในยามกลางคืนก็ไม่ได้พักผ่อนและคอยสอดส่องพื้นที่รอบๆจนดวงจิตวิญญาณแทบสลายเขาไม่กล้าพาพวกนางเข้ามาเกี่ยวข้อง มันอันตรายมากพอแล้วที่เขาจะลองขึ้นไปบนภูเขาลี้ลับตอนนี้เขาได้ยั่วยุตระกูลจ้านแล้ว เจียงอี้กังวลว่าตัวเขาเองอาจไม่สามารถแม้แต่จะลองขึ้นไปบนภูเขาลี้ลับได้เลย เขาตัดสินใจว่าหลังจาก3 วันให้หลัง หากเขายังไม่ถูกค้นพบเขาจะเดินทางต่อเขาเสียเวลาไปกับการอยู่แถวนี้มากแล้ว หากยังชะลอการเดินทางต่อไปอาคมยับยั้งรอบภูเขาลี้ลับก็จะหมดสิ้นไป และเมื่อถึงเวลานั้นมันก็จะไม่มีประโยชน์อันใดเลยเจียงอี้หันไปพูดกับถังเซี่ยและถังเยียน เราจะออกจากราชวังในไม่ช้า ข้าจะขอให้คนของตระกูลเฉินรับพวกเจ้าไป จากนั้นพวกเขาจะส่งพวกเจ้ากลับไปยังเกาะแห่งบาป ที่นั่นปลอดภัยที่สุดจงไปที่นั่นและรอให้ข้าไปรับหากพวกเจ้าตามข้ามามันจะอันตรายนักไม่เราจะไม่ไปเจ้าค่ะ ถังเซี่ยและถังเยียนตื่นตระหนกเมื่อได้ยินคำพูดของเจียงอี้ ถังเซี่ยกัดฟันพูดว่า หัวหน้าเจียงชีวิตของเราทั้งสองไม่มีค่าอันใด เราเคยใช้ชีวิตอยู่ด้วยความหวาดกลัวโดยไม่รู้ว่าจะตายเมื่อใด เรารู้สึกปลอดภัยยิ่งนักเมื่ออยู่กับท่าน แม้ว่าเราจะตาย เราก็อยากตายไปพร้อมกับท่าน นั่นเป็นเหตุผลที่เราไม่อยากไปที่อื่น หากหัวหน้าเจียงยืนยันจะส่งเราไป เราก็ขอยอมตายดีกว่าเจ้าค่ะ ไม่มีทาง น้ำเสียงของเจียงอี้หนักแน่นมากสีหน้าของเขามืดมนขณะพูดว่าเราจะไม่มีการต่อรองอะไรในเรื่องนี้หากภายหน้าเจ้าต้องการติดตามข้าเจ้าก็ต้องฟังข้า อย่างนั้นไม่ต้องกลับไปยังเกาะแห่งบาปและไปหุบเขาเสียงศักดิ์สิทธิ์และอาศัยอยู่ที่นั่นชั่วคราวไหม จักรพรรดิยีนจะปฏิบัติต่อพวกเจ้าทั้งสองเป็นอย่างดีแล้วรอให้ข้าสะสางเรื่องของข้าให้เสร็จสิ้นก่อนแล้วข้าจะกลับมาหาพวกเจ้าเจียงอี้เกือบจะยับยั้งอารมณ์ไม่ได้แล้วดวงตาของพวกนางทั้งสองเบิกกว้างอีกครั้ง แต่พวกนางก็ไม่กล้าขัดขืนคำพูดของเจียงอี้อีกต่อไปเจียงอี้ดึงไข่มุกสีเขียวออกมาหลังจากที่ออกมาจากราชวังจักรพรรดิและเทแก่นแท้พลังลงไปจากนั้นเขาก็รออยู่ในหลุมที่เขาสร้างขึ้น2 ชั่วโมงต่อมา ร่างสีดำวิ่งเข้ามาเขาถือไข่มุกสีเขียวอยู่ในมือเจียงอี้ใช้สัมผัสศักดิ์สิทธิ์ของเขาเพื่อสอดส่องชายผู้นั้นแล้วก็ตะโกนออกมาด้วยเสียงต่ำลงมาคุยที่นี่ชายผู้นั้นลงไปทันที เจียงอี้สอดส่องรอบๆก่อนที่จะเก็บราชวังจักรพรรดิในขณะเดียวกันเขาก็นำถังเซี่ยและถังเยียนออกมาและเขาก็กลายร่างเป็นอีซานอีกครั้ง หลุมใต้พื้นระเบิดขึ้นมาและร่างสีดำก็ลงมาเบื้องหน้าพวกเขาและคุกเข่าลงข้างหนึ่งนายน้อยอีในที่สุดเราก็พบท่านสถานการณ์ด้านนอกเป็นเช่นไรเจียงอี้ไม่เสียเวลาอ้อมค้อม คนจากตระกูลจ้านมาตามหาตัวข้าหรือเปล่าใช่ขอรับชายชุดดำพยักหน้าตระกูลจ้านส่งขอบเขตกึ่งเทพสองคนมาที่นี่พวกเขาใช้เวลาอยู่นานในการค้นหาทางเหนือแต่พวกเขาก็จากไปเมื่อรู้ว่าท่านไม่ได้อยู่ที่นี่ นายน้อยท่านเก่งกาจนักท่านสามารถหลีกการถูกเจอตัวได้แม้ว่าจะยังมีผนึกหนี้โลหิตอยู่เราไม่คิดเลยว่าท่านจะซ่อนตัวอยู่ใกล้ๆนี้เจียงอี้ยักหน้าโปรดนำสาวทั้งสองไปยังหุบเขาเสียงศักดิ์สิทธิ์เงียบๆเจ้าดูแลพวกนางให้ดีนะอีกไม่นานข้าจะกลับมานำตัวพวกนางกลับไปและบอกหัวหน้าตระกูลเจ้าด้วยว่าข้ามีบางสิ่งต้องทำและจะต้องไปหากมีสิ่งใดเกิดขึ้นข้าจะติดต่อเจ้าโอ้ใช่แล้ว บอกหัวหน้าตระกูลเจ้าด้วยว่าข้าจะไปยังเมืองจักรพรรดิลี้ลับขอรับชายชุดดำค่อนข้างมีฝีมือแหวนของเขาส่งประกายสีขาวจากนั้นเสื้อคลุมสีดำสองชุดก็ปรากฏขึ้นในมือของเขา เขามอบมันให้ถังเซี่ยและถังเยียน แม่นางทั้งสองกรุณาปกปิดตัวเองด้วยเมื่อเราไปถึงเมืองที่ใกล้ที่สุดข้าจะนำยาแปลงกายมาให้พวกท่านเจียงอี้ยักหน้าอย่างพอใจถังเซี่ยและถังเยียนรีบสวมเสื้อคลุมสีดำก่อนทันที ก่อนที่จะหันไปหาเจียงอี้ด้วยน้ำตาหัวหน้าท่านจะต้องกลับมาหาพวกเรานะเจ้าคะข้าจะกลับมาเจียงอี้โบกมือให้ทั้งสองจากนั้นชายชุดดำก็เอื้อมมือไปคว้าแขนของทั้งสองก่อนที่จะบินออกไป เจียงอี้ไม่ได้ตามพวกเขาออกไปแต่กลับนั่งขัดสมาธิและปล่อยญาณศักดิ์สิทธิ์ออกไปสอดส่องรอบๆจนกระทั่งชายผู้นั้นไปถึงเมืองที่ใกล้ที่สุดพร้อมถังเซี่ยและถังเยียนจากนั้นเจียงอี้ก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก ไปเจียงอี้ออกมานอกราชวังนานกว่า2 ชั่วโมงแล้วหากตระกูลจ้านยังสะกดรอยตามอยู่เหล่าขอบเขตกึ่งเทพคงมาถึงที่นี่แล้ว เจียงอี้รีบเปลี่ยนรูปลักษณ์และกลิ่นอายดวงจิตของเขาก่อนที่จะพุ่งออกจากพื้นดินและมุ่งหน้าไปทางใต้ผ่านไปเพียงครึ่งวันเจียงอี้ก็มาถึงเมืองเล็กๆที่อยู่ระหว่างเขตแดนเสียงศักดิ์สิทธิ์และเขตแดนหยินหลงแล้ว เขาเดินเข้าไปในเมืองและเตรียมขึ้นเรือลิขิตสวรรค์ไปได้ง่ายๆในตอนสายของวันนั้นเขาก็อยู่บนเรือลิขิตสวรรค์และกำลังไปเมืองใหญ่ที่อยู่ใกล้ๆแล้วหนึ่งวันผ่านไปขณะที่เขาอยู่บนเรือลิขิตสวรรค์ในที่สุดเจียงอี้ก็มาถึงเมืองใหญ่เขามองหาธงสาขาของตระกูลเฉินและเตรียมขึ้นเรือลิขิตสวรรค์อีกลำเพื่อออกจากเขตแดนนั้นหนึ่งวันให้หลัง เขาก็ขึ้นเรือลิขิตสวรรค์และในที่สุดเขาก็ผ่อนคลายลงตระกูลจ้านเป็นตระกูลอันดับหนึ่งในทวีปจักรพรรดิบูรพาแต่ลูกหลานตระกูลจ้านไม่มีทางทำเรื่องน่าอัศจรรย์ได้ตอนนี้ผนึกหนี้โลหิตได้หายไปแล้ว มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่แม้แต่ขอบเขตกึ่งเทพแห่งตระกูลจ้านจะจำเจียงอี้ได้มีเพียงโอกาสเดียวเท่านั้นที่ตัวตนของเขาจะถูกเปิดเผยคือหากจักรพรรดิจ้านมาตามล่าเจียงอี้ด้วยตัวเองนั่นเอง หลังจากเดินทางเป็นเวลา3 วันบนเรือลิขิตสวรรค์ในที่สุดเจียงอี้ก็เลิกสอดส่องรอบๆเขาเข้าไปในห้องฝึกฝนของตระกูลถังและเริ่มฝึกฝนทันทีเขาไม่ได้ใช้ป้ายคำสั่งจากตระกูลถังโดยทั่วไป ตระกูลถังนั้นน่าเชื่อถือเหมือนถังเชิ่งและถังหมิงแต่มันก็ไม่ใช่ว่าจะเชื่อถือทุกคนในตระกูลถังได้ยังมีเวลาอีกอย่างน้อยครึ่งปีก่อนจะถึงเมืองจักรพรรดิลี้ลับ เจียงอี้เตรียมตัวที่จะฝึกฝนแก่นแท้พลังของเขาในช่วงเวลานั้นและพยายามที่จะตระหนักถึงรูปแบบเต่าให้ได้มากขึ้นเขาได้ตระหนักถึงรูปแบบเต่าที่เป็น3 ดาวขึ้นไปได้2 รูปแบบแล้ว เขาต้องการอีกเพียงรูปแบบเดียวเท่านั้นก่อนจะทะลวงไปเป็นขอบเขตกึ่งเทพแต่แน่นอนว่าเขายังต้องสร้างดวงจิตแห่งเทพด้วยเช่นกันข้าลืมถามจักรพรรดิยินเลยว่าจะสร้างดวงจิตแห่งเทพอย่างไร เจียงอี้รู้สึกเศร้าใจเมื่อนึกถึงดวงจิตแห่งเทพแต่เขาอยู่บนเรือลิขิตสวรรค์แล้วมันไม่มีทางที่เขาจะกลับไปยังเขตแดนเสียงศักดิ์สิทธิ์ได้เขาได้แต่หวังว่าในอนาคตเขาจะมีโอกาสถามในเรื่องนี้ได้ ข้าน่าจะฝึกทักษะเสียงสวรรค์ศักดิ์สิทธิ์ให้หนักในช่วง6 เดือนนี้และทำให้ขั้นที่2มั่นคงขึ้นหากข้าสามารถบรรลุขั้นที่3ได้นั่นคงจะดีมาก ข้าว่าการทำลายล้างดวงจิตเพียงอย่างเดียวก็น่าจะสังหารขอบเขตกึ่งเทพธรรมดาได้แล้วหรือไม่นะเจียงอี้จดจ่ออยู่กับการฝึกฝนของเขาแน่นอนว่าเป้าหมายหลักคือการเป็นขอบเขตกึ่งเทพ เมื่อเขากลายเป็นขอบเขตกึ่งเทพแล้วแก่นแท้พลังของเขาจะกลายเป็นพลังศักดิ์สิทธิ์และหากเขามีพลังนั้นเขาจะสามารถเปิดใช้งานเปลวเพลิงนิพพานได้อย่างง่ายดายและมันจะช่วยให้เขากำจัดขอบเขตกึ่งเทพคนอื่นได้ง่ายๆ เพียงแค่คิดถึงทักษะเสียงสวรรค์ศักดิ์สิทธิ์ก็ทำให้ใจของเขาเต้นรัวอาคมยับยั้งในห้องฝึกฝนนั้นแข็งแกร่งมากเขาไม่ต้องกังวลเลยว่าเสียงจะเล็ดลอดออกไปข้างนอก เขานำใบไม้ออกมาจากแหวนแก่นแท้ศักดิ์สิทธิ์โบราณก่อนที่จะเริ่มเป่ามันในขณะเดียวกันเขาก็ยังพยายามที่จะตระหนักถึงทักษะเสียงสวรรค์ศักดิ์สิทธิ์จากบทเพลงของเขามากขึ้นเจียงอี้เล่นเพลงตั้งแต่เยาว์วัย ขณะที่เขาเริ่มบรรเลงดวงตาของเขาจะเริ่มขุ่นมัวจิตใจของเขาเต็มไปด้วยภาพในวัยเด็กที่กำลังเล่นอยู่ที่เมืองเทียนอี้เมื่อเพลงจบลงเขาก็ดูหดหู่ใจไม่เจียงอี้คำรามออกมา เขารีบเลิกใช้วิธีการเป่าใบไม้เช่นนี้เขาไม่สามารถใช้มือทั้งสองข้างเล่นดนตรีได้ขณะที่กำลังต่อสู้กับผู้อื่นหากเขาหยุดเล่นศัตรูจะหลุดออกจากภวังค์ทันที หากมีเพียงคนใดคนหนึ่งไม่ได้รับผลกระทบจากดนตรีของเขา เขาก็จะไม่มีโอกาสได้ป้องกันการโจมตีใดๆด้วยซ้ำ หากเจ้ามีคมดาบอยู่ในใจไม่ว่าจะเป็นหญ้าหรือกิ่งไม้ใดๆก็สามารถเป็นดาบได้ ทักษะเสียงสวรรค์ศักดิ์สิทธิ์นั้นเกี่ยวกับความจริงใจและอารมณ์ที่แท้จริง ตราบใดที่มีสิ่งนั้นไม่สำคัญเลยว่าเขาจะใช้เครื่องดนตรีอะไร ข้าควรลองใช้ดาบอ่อนสร้างเสียงออกมาและดูหน่อยว่าจะสร้างดนตรีขึ้นมาได้หรือเปล่า เจียงอี้นำดาบอ่อนออกมาและเริ่มหมุนไปรอบๆราวกับอสรพิษไม่นานนักเสียงดาบที่ตัดผ่านอากาศก็เริ่มดังขึ้นทั่วห้อง ไม่ มันไม่ควรเป็นเช่นนี้จังหวะและทำนองของมันไม่ถูกต้องเลย เจียงอี้ตัดเรื่องรบกวนทั้งหมดออกไปและจดจ่ออยู่กับเสียงที่ดาบอ่อนสร้างขึ้นมา เขาพยายามใช้ดาบอ่อนสร้างเสียงที่ไม่เหมือนผู้ใดเพื่อที่จะให้ศัตรูทั้งหมดของเขาตกอยู่ในภวังค์เมื่อได้ยินมัน
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ